ค่ะ คู่รองของช่อง 24 นะคะวันนี้พี่เสือดาวอยู่กับ
เพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งครับ
เพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งนะคะทิมเข่าขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมือง เคยเจอกันมาแล้ว
เคยเจอมาแล้ว
แน่นอนที่สุดนะคะเคยปะทะกันมาแล้ว ผลเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
เราแพ้คะแนนวันนี้ได้โอกาสแก้มือดีใจหรือหนักใจ
ดีใจครับ
ดีใจนะคะคู่ชกอย่างขุนศึกเอิร์ธมีอาวุธจุกจิกอะไรที่ให้รำคาญใจไหมคะ
มีแข้งครับ
มีแข้งนะคะ กลับมาหายใจหลายไฟต์แล้ว วันนี้จะมีเวอร์ชั่นแผ่วปลายให้เห็นอีกไหม
ไม่มีครับวันนี้
ไม่มีแน่นอนมั่นใจ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะ อาวุธไหนที่เป็นจุดขายของเรา
เข่าครับ
เข่านะคะล่าสุดแผ่วปลายพลิกแพ้ใครมาคะ
ชาติพยัคฆ์ครับ
พลิกแพ้ชาติพยัคฆ์นะวันนั้นจริงๆก็เป็นต่อเยอะมากแล้วนะคะ แต่ว่าเราหมดเลย
หมดเลย
หมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะค่ะ
<laughs> ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมที่ไหนคะ
ซ้อมที่เกียรติยอดยิ่งครับชุมพรครับ
ค่ะ น้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง
สบายสบายครับ
ปล่อยเท่าไหร่คะ
ปล่อยๆ57ครับ
57นะ บอกขุนศึกเอิร์ธหน่อยว่าจะสางแค้นชนิดทบต้นทบดอกเลยไหมวันนี้
ทบต้นทบดอกแน่นอนครับ
ค่ะ ทบต้นทบดอกสายต่ำน่าจะทำงานได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะคะ นี่คือเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ